และพระองค์ก็ตรัสสอนต่อไปว่าผู้ใดย่อมสำคัญว่าเราเสมอเขาเราดีกว่าเขาเราเลวกว่าเขา ผู้นั้นก็พึงวิวาทด้วยความถือนั้นนะคือใครมีมานะมากมันก็ทะเลาะกับด้วยมานะกับคนอื่นใช่ไหมว่าเราเนี่ยเก่งกว่าคนอื่นอย่างเงี้ย คนอื่นเขายอมไหมล่ะก็ไม่ยอม หรือบางทีเราก็ไม่ค่อยฉลาดนะเราบอกว่าเรานี่มันเท่ากับคนอื่นทั้งหมดนั่นแหละคนอื่นเขายอมไหมเขาไม่ยอมเนี่ยนะ เพราะไอ้ความถือตัวเนี่ยนะ ก็เป็นที่ตั้งแห่งความทะเลาะวิวาทใช่ไหม บุคคลไม่หวั่นไหวในความถือตัวสามอย่างสำคัญว่าเราเสมอเขาเราดีกว่าเขาเราเลวกว่าเขาย่อมไม่มีแก่บุคคลนั้น คือผู้ที่ไม่หวั่นไหวเนี่ยนะก็คือกำจัดมานะได้หมดแล้วเนี่ยนะก็ท่านก็ไม่มีความยึดถือ พันพวกใดที่มีมานะนะก็จะทะเลาะวิวาทก็อาศัยมานะนั่นแหละ คำว่าผู้ใดย่อมสำคัญว่าเราเสมอเขาเราดีกว่าเขาเราเลวกว่าเขาผู้นั้นก็พึงวิวาทด้วยความถือตัวนั้นน่ะ มีความว่าผู้ใดย่อมสำคัญว่าเราเป็นผู้เสมอเขาก็ดีเราเป็นผู้ดีกว่าเขาก็ดีเราเป็นผู้เลวกว่าเขาก็ดีผู้นั้นก็พึงทำความทะเลาะทำความหมายมั่นทำความแก่งแย่งทำความวิวาททำความมุ่งร้ายกันด้วยความถือตัวนั้นบ้างด้วยทิฏฐินั้นบ้างด้วยบุคคลนั้นบ้าง แล้วก็ถือตัวใช่ไหมมีทิฏฐิแบกหามอยู่นั่นแหละ ก็ทะเลาะกันว่าท่านไม่รู้ธรรมวินัยนี้เรารู้ธรรมวินัยนี้ท่านจักรู้ธรรมวินัยนี้ได้อย่างไรท่านปฏิบัติผิดเราปฏิบัติชอบคำของเรามีประโยชน์คำของท่านไม่มีประโยชน์คำที่ควรกล่าวก่อนท่านก็กล่าวทีหลังคำที่ควรกล่าวทีหลังท่านก็กล่าวก่อนคำที่คล่องแคล่วท่านก็กลับมาขัดข้องไปเรานี่ใส่โทษท่านแล้วท่านถูกเราปรามแล้วท่านจงเที่ยวไป หรือแก้ไขเพื่อเปลื้องวาทะถ้าท่านสามารถเพราะฉะนั้นชื่อว่าผู้ใดย่อมสำคัญว่าเราเนี่ยดีกว่าเขาสำคัญว่าเราเนี่ยเลวกว่าเขา เนี่ยนะหรือเสมอเขาเนี่ยนะก็ ทะเลาะวิวาทด้วยความถือตัวอันนั้นเนี่ยนะ ก็มานะมากก็ศัตรูมากนะ ก็คือใครเย่อหยิ่งมากจองหองมากดูหมิ่นอะไรคนอื่นไว้มากคนนั้นก็ศัตรูเยอะอยู่แล้ว บุคคลไม่หวั่นไหวในเพราะความถือตัวสามอย่างคือความสำคัญว่าเราเสมอเขาดีกว่าเขาหรือเลวกว่าเขาเนี่ยนะ ย่อมไม่มีแก่บุคคลนั้นคำว่าความถือตัวสามอย่างนั้นอ่ะ ว่าบุคคลใดละได้แล้วตัดขาดสงบระงับทำให้ไม่ควรเกิดขึ้นเผาเสียแล้วด้วยไฟคือญาณ ญาณระดับไหนจึงจะเผามานะได้ก็คืออรหัตตมรรคนั่นแหละ บุคคลนั้นย่อมไม่หวั่นไหวไม่เอ็นเอียงในความถือตัวสามอย่าง ความสำคัญว่าเราเป็นผู้เสมอเขาก็ดีเราเป็นผู้ดีกว่าเขาก็ดีเราเป็นผู้เลวกว่าเขาก็ดีย่อมไม่มีแก่ผู้ไม่หวั่นไหวเนี่ยนะก็คือผู้ที่บรรลุอริยมรรคอย่างนี้แล้ว